ข้อแรกเนี่ยไม่ว่าเราจะไปเช่าอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์หรือบ้านเช่าหรืออาคารเช่า สิ่งแรกที่เราควรจะต้องทำคือ เราต้องดูสัญญาเช่าให้เรียบร้อย นั่นก็คือควรจะต้องมีสัญญาเช่าที่ระบุว่าผู้ให้เช่าคือใคร ตัวเราคือใคร มีรายละเอียดให้ครบถ้วนนะคะ เพราะอะไร เพราะถ้าเกิดว่าเกิดอะไร สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ดาวจะมาพูดในเรื่องของก่อนที่เรานะคะจะไปเช่าทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์หรือแม้กระทั่งบ้านนะคะ วิธีการใดที่เราควรจะต้องทำเพื่อป้องกันสิทธิ์ของตนนะคะ วันนี้ดาวจะมาให้คำตอบและมาให้ข้อแนะนำนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เช่นเคยดาวต้องขอให้เพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาว และก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะค่ะสำหรับต้นคลิปนะคะที่ดาวพูดไว้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นปัญหาหลาย ๆ ครั้งนะคะ เวลาที่เราไปเช่าไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์ หรือว่าเช่าอาคารหรือว่าเช่าบ้าน แล้วมันเกิดข้อปัญหาว่าเวลาที่เราเข้าไปอยู่แล้วเนี่ยมันอาจจะมีการทำอะไรในบ้าน หรืออาจจะไม่ได้มีการทำอะไรให้ทรัพย์สินที่เราเช่านั้นเสียหาย แต่เราอาจจะต้องเสียเงินในการมัดจำหรือเสียเงินในการรักษาหรือเสียเงินในการแก้ไขเพื่อให้กลับคืนสู่สภาพเดิม ทั้งที่ตัวเราอะนะคะ ตอนเข้าไปเนี่ยก็เป็นแบบนี้แหละ แต่พอจะออกมันก็เป็นเหมือนเดิม แต่เจ้าของบ้านเช่า หรือเจ้าของทรัพย์สินอาจจะบอกว่ามันไม่เหมือนเดิม เธอจะต้องจ่ายค่าเสียหายให้ฉันโน่นนี่ แล้วก็เกิดประเด็นปัญหานะคะ ดังนั้นนะคะ เราจะแนะนำเพื่อนๆนะคะว่าสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องรู้มีอยู่ประมาณ 5 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกเนี่ยไม่ว่าเราจะไปเช่าอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์หรือบ้านเช่าหรืออาคารเช่า สิ่งแรกที่เราควรจะต้องทำคือเราต้องดูสัญญาเช่าให้เรียบร้อย นั่นก็คือควรจะต้องมีสัญญาเช่าที่ระบุว่าผู้ให้เช่าคือใคร ตัวเราคือใคร มีรายละเอียดให้ครบถ้วนนะคะ เพราะอะไร เพราะถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้น เราจะได้รู้ว่าเราจะได้ฟ้องร้อง หรือว่าเราจะได้เจรจากับใครกันแน่นะคะ ข้อที่2นะคะที่เพื่อนๆจะต้องมีมันก็จะอยู่ในสัญญาเช่านั่นแหละค่ะ ไม่ว่าเราจะเช่ารถหรือรถจักรยานยนต์ หรือรถยนต์ หรือว่าบ้านหรือว่าสังหาต่างๆเนี่ยเราก็จะต้องมีข้อที่มันระบุด้วยละค่ะว่าเราจะมีการเช่าระยะเวลาเท่าไหร่ยังไงนะคะ เพื่อให้เห็นระยะเวลาว่ามันเริ่มตอนไหนสิ้นสุดตอนไหน ข้อที่ 3 ก็อยู่ในสัญญาเช่าเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับตัวทรัพย์สินที่เราจะต้องเช่า หรือทรัพย์สินที่เราเช่า ตรงนี้เราต้องมีข้อมูลนะคะ 1 2 3อ่ะส่วนมากมันจะอยู่ในสัญญาเช่าอยู่แล้ว แล้วข้อทิกนะคะที่เป็นข้อที่เราอยากจะเน้นไว้เลยก็คือข้อที่ 4 ไม่ว่าเราจะไปเช่าอะไร สิ่งแรกที่เราควรจะต้องทำเลยคือก่อนที่เราจะรับทรัพย์สินตรงนั้นมา ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์หรือบ้านเนี่ยเราควรจะต้องมีการถ่ายภาพทรัพย์ตรงนั้นไว้ให้เรียบร้อย ยกตัวอย่างเราจะเข้าไปเช่าอสังหาริมทรัพย์หรือบ้านเช่าหลังหนึ่งเราควรจะถ่ายไว้ว่าสภาพบ้านณวันที่เรารับมอบมันเป็นยังไง สภาพห้องก่อนที่เราจะเข้าไปอยู่เป็นยังไง เราควรจะมีหลักฐานตรงนี้ให้มันชัดเจน เพื่อที่ถ้าเกิดว่ามันเกิดการฟ้องร้องกัน อาจจะไม่ได้ฟ้องร้องก็ได้นะคะ แต่อาจจะเป็นกรณีที่พอเราจะเอาทรัพย์ไปคืนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราอะเช่ารถจักรยานยนต์มา1คัน แน่นอนว่าถ้าเราไม่ได้มีการถ่ายภาพไว้ เกิดเราเอารถไปคืนนะคะ เขาอาจจะบอกว่ารถมีรอยขีดข่วนตรงโน้นตรงนี้เอารถจักรยานยนต์ไปล้มมาหรือเปล่า ไปอุบัติเหตุมาหรือเปล่า ไปเสียหลักมาหรือเปล่า ฉันขอคิดค่าเสียหายเท่านั้นเท่านี้ ถ้าหากว่าเราไม่ได้มีการถ่ายภาพไว้ เราก็จะไม่มีตัวที่ยืนยันนะคะว่ามันเป็นลักษณะยังไง อาจจะทำให้เราจะต้องจ่ายค่าเสียหายเลยก็ได้นะคะ ข้อที่5นะคะ ข้อสุดท้ายที่เพื่อนๆจะต้องมีก็คือว่าเพื่อนๆควรจะมีข้อตกลงในเรื่องของการรับผิดที่มันชัดเจนนะคะ ข้อนี้ควรจะต้องมีการคุยกันให้มันชัดเจน เพราะว่าเกิดสมมติว่าเราเนี่ยเอารถจักรยานยนต์ไปแล้วมันมีรอยขีดข่วนจริงๆ เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องจ่ายเงินเขาเท่าไหร่นะคะ หรือว่าเขามีประกันชั้นหนึ่งอยู่แล้วเราไม่ต้องจ่าย กรณีนี้ดาวยกตัวอย่างเลยนะคะ เวลาที่ดาวเดินทางไปศาลต่างจังหวัด บางครั้งอะค่ะ ดาวจะต้องเช่ารถ พอจะเช่ารถเนี่ยสิ่งแรกที่ดาวจะทำก่อนที่ดาวจะขึ้นรถคันนั้นเลยนะคะ คือดาวจะถ่ายเลยค่ะว่ารถตรงนี้มีรอยตรงนี้มีรอยชนตรงนี้ คือทุกสิ่งอย่างดาวจะเก็บไว้เป็นสต็อกเลยว่ารถก่อนดาวจะขึ้นมีสภาพอย่างนี้น้ำมันเกเท่านี้ดาวละเอียดยิบมาก แล้วพอเราเอามาคืน ถ้าหากว่าเขาปฏิเสธการคืนโดยการบอกว่าเนี่ยรอยตรงนี้มันเป็นรอยชนนะ คุณจะต้องจ่ายค่าชนฉันดาวก็ไม่จ่ายค่ะ ถ้าอยากได้ไปฟ้องเอาเพราะว่าดาวมีหลักฐานชัดเจนว่าณขณะวันที่ดาวรับรถนั้นมันเป็นลักษณะยังไงนะคะ และเหนือสิ่งอื่นใดเวลาที่ดาวจะเช่ารถจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์หนึ่งคัน ดาวจะถามเลยว่ารถคันนั้นมีประกันชั้นหนึ่งหรือเปล่า เพราะหมายถึงว่าถ้าหากว่าดาวเกิดอุบัติเหตุโน่นนี่ความคุ้มครองในชีวิตดาวจะต้องมีและความคุ้มครองในทรัพย์สินจะต้องมีและไม่ใช่ว่าดาวต้องมานั่งจ่ายค่าซ่อมให้เขาอีกแบบนั้นไม่เอานะคะ ดังนั้นเพื่อนๆควรจะต้องถามตรงนี้ให้มันชัดเจนเลย เวลาที่เราเช่าทรัพย์ต่างๆ ต้องชัดเจนในทุกๆรายละเอียดนะคะ ค่ะ สรุปง่ายๆก็คือว่าก็ควรจะต้องมีการเก็บหลักฐานต่างๆ ไว้ให้ดีนะคะ เพื่อใช้ในการเป็นการป้องกันตัวเราเอง เพราะบางครั้งเราอาจจะถูกเรียกให้ต้องชำระค่าเสียหายโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ดังนั้นวิธีการนี้ควรจะต้องจำไว้นะคะ ค่ะ คลิปนี้เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยเลย เมื่อได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาว แล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะ สงสัยอะไรให้คอมเมนต์ที่ด้านล่างอยากจะปรึกษาก็โทรมาที่เบอร์ด้านล่างนะคะ จะมีน้องแอดมินรอรับคิวให้อยู่นะคะ แต่เราต้องบอกอย่างนี้นะคะว่ามันจะมีค่าใช้จ่าย และทนายความในสำนักงานของเรานะคะ ก็จะมีน้องทนายแนนทนายออม ทนายเตย แล้วก็ตัวดาวเองนะคะ สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะปรึกษากับทนายท่านใดนะคะ และท้ายนี้นะคะ ดาวขอฝากเพจ Modern Law Modern Law Academy แล้วก็ Law Talk ของดาวด้วยนะคะ คลิปนี้ดาวต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ